จุ่มไปจุ่มไปรอรับเลยรอรับเลย
กันนะไม่ใช่เล่นนะ
กันนะกันเอาชนชนไม้
ไม้ไม้ไม้
ไม้ชน
ไป
ชนสวย
กันนะกัน
ของมันที่บอกไงว่าต้องเอามาเล่นให้หมดแค่นั้นเอง
ทำไมพี่ให้หนูเยอะจังสิบสิบสิบขวดพอสิบขวดพอ
ส่งกลับมาอันนั้นอ่ะ
ไม่มันจะได้เป็นเลขกลมๆเวลาหนูคืน ใครเข้าไปจุกแล้วอ่ะ
อืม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 
ตามมาตามมาตามเล็กมาตายหนึ่งทีมมาตายหนึ่ง
ไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลง ตามมานี่กลับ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 มากลับมานี่ยืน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 ที่นี่มานี่มานี่มามายืนตรงนี้
เขายังจุ่มอยู่นะ
น้ำเมานะเดี๋ยวลงไปไล่ให้แม่งไปไกลนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาไม่ต้องชนนะ ไปไปไม้ไปพี่ไม้ไปสักสามคนอ่ะ
พยายามวิ่งขวานะวิ่งขวาขึ้นนะ
ใช่ใช่ไม้ไปไม้ไม้กองหน้าไปที่เหลืออยู่นี่แหละให้เขาไล่ไป
กองกลางกับกองหลัง รอบอล
ข้างหลังรอช้อนนะ
ใครอยู่ข้างหลัง
บอลช็อตมา บอลช็อตห้าหก ตอน
เหลว
อ่า ถ้าจะเอาให้ได้นะถ้าเราจะปิดแกงนี้ให้หมดไวๆนะเดี๋ยวเราปิดแล้วเราเห็นเนินข้างหน้าประตรงป้ายข้างหน้าป้ายฝั่งนู้นอะ
นี่คิดว่า
ไปเล่นเนิน
ปิดไวไม่ได้อะเราปิดเราโดนเข้าหลังแน่เรา
ใช่ใช่
ชนแล้วออกอะ
ชนอันนี้ถ้าถ้าจะเล่นอย่างนั้นอะเดี๋ยวเราชนปุ๊บอะเราไปอยู่ ฮะ
จุ่ม
ไปไล่ไปไล่ก่อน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  กลับมานี่ก่อน
ถ้าจะล่อแก๊งอื่นเข้าเราต้องเราต้องชนแล้วก็ออกอ่ะ
นี่ฟังนะเดี๋ยวเราชนเห็นเนินที่เขาอยู่บ้านตรงมุมเนินนะมันจะมีมุมเนินให้ชุบใช่ไหมแต่เราเล่นตรงเนินนั้นนะถ้าเราชนเสร็จเราไม่ต้องไป
แต่ฝั่งนู้นนะมันมีแก๊งเยอะมัน
ก็เออว่าลืม
ต้องวนมาฝั่ง
เราอยู่นี่แหละเราอยู่นี่แหละ
คิดคิดว่าเราชนแล้วกลับมานี่ได้ปะล่ะ
กลับไม่ได้ os เข้าหลัง
กลับไม่ได้
ไม่มีทิศไหนที่กลับได้
ชนชนปุ๊บแล้วเราเนี่ยเนี่ยแล้วเราวิ่งวิ่ง
วิ่งไปทางไหน
เนี่ยมาวิ่งวิ่งไปทางตรงนู้นอะตรงที่ไม่มีคนอะ
อ๋อเออเนี่ยข้างล่างเนี่ยถนน
ไปอยู่ไปอยู่หาหาแบบต่ำๆอะ
อ๋อเนี่ยใต้เนินใต้
เนี่ยซ้ายเนี่ยซ้าย
ได้ได้
ล่างเนินนะล่างเนินนะ
อ่างั้นงั้นแบบ
ดันอะคือคือวนขวาวนขวาแล้วดันดันเข้าไปทางนู้นอะ
นำชนเลยไม้ไปนำข้างหน้าเลย ชนไปเลยชนไปเลย
ตัวอื่นนี้ตัวอื่นนี้ให้กระต่ายเล่นกันหน่อยกระต่ายเล่นกันหน่อย
ออก
เอาให้หมดเอาให้หมด
ดูด้วยดูดูนอกวงด้วยดูเพื่อนด้วย
ดึงเพื่อนมาชุบดึงเพื่อนมาชุบดึงเพื่อนมาชุบดึงเพื่อนชุบหน่อย
เอาเพื่อนหน่อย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 
เฉียดเฉียวหลังไปนิดเดียว
รีบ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 
นี่มานี่มานี่มานี่
ไม้ออกไปเลยไม้ออกไปเลยไม้ออกไปเลยไม้ออก
วนมานี่ปล่อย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 
ผมชุบผมชุบผมชุบ
ผมชุบผมชุบครบเนี่ย
เซนอยู่เซนอยู่ ไม่ล้ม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 สามคนแล้ว
เพื่อนยังนอนอยู่บ้านจมอยู่
เพื่อนยังล้มอยู่นะ
มันรวมหน่อยมันรวมตรงนี้หน่อยมันรวมตรงนี้หน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ชุบผมชุบผมชุบ
มานี่มานี่มานี่
ดึงกันมาเลย
ปิดให้หมดปิดให้หมด
รวมตรงนี้ก่อนมารวมตรงนี้ก่อน
เอาให้หมดดิไปช่วยเพื่อนเอาให้หมดช่วยเพื่อนเอาให้หมดก่อน
เดี๋ยวพี่จะ
มาเอาหน่อยมาเอาหน่อยมาเอาหน่อย
เยอะไปเยอะไปสองคนพอสองคนพอ
มาหน่อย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 
ล่างนะล่างชุบอยู่นะ
ตายตายตาย
ไปไปถอยมาถอยมามานี่มานี่มานี่
ล่างล่าง
ยังยังยังเหลือ
ตัวเดียวรีบเอาดิตัวเดียว
ปิดปิดปิด
เอาดิปิดดิ
มาลงมาลงมาลงมาคนนึงลงมาคนนึงเฮ้ยอย่าบู๊ดิ
ใจเย็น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 
สวยสวย
อีกตัว
ดักหน้าหน่อยดักหน้าหน่อย
เอาเอาแทง
คุยกันคุยกันใครเข้าอ่ะ
คุยกันดิ
เขาขึ้นเหรอพี่ถอยมา
ดักเลยดักเลย
เตรียมระวังหลังนะ
ดักล่างดักบนหน่อยดักล่างดักบนหน่อยถีบได้ถีบได้ถีบได้เฮ้ยบูได้นี่บูได้นี่บูได้
ที่สไลด์ออกมาก่อนก็ได้นะ
บูได้แล้วนะตอนนี้
ได้ป่ะเอ็มอะไรแก
ไม่ไม่คนอื่นต้องจุ่มพี่มี เอ ดี สิบพี่จุ่มไม่ได้
โทษโทษโทษ
เอ้ยอยู่ตรงนี้ก่อนนะอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ตัวนี้ได้
บูได้บูได้บูได้บูคน
บูดิบูดิ
ใครก็ได้
คนอื่นถอยคนอื่นถอยคนอื่นถอย
สวยอันเนี้ยคนเนี้ย
อีกตัวหนึ่งข้างบน เก็บ
เก็บคนนึงนะเก็บคนนึง
ผมเก็บกล่องนะผมเก็บกล่องนะ
จุ่มแล้วจุ่มแล้ว
ถ้าได้เยอะเราบอกนะจะได้กระจายคุ้ม
เก็บเก็บคนเดียวพอนะเดี๋ยวผมผมเป็นคนเก็บหลักนะผมไอชุบไปเยอะละ
พี่ได้เท่าไหร่
มองรอบๆหน่อย
เราจะเล่นเนินหน้าเรานะใช่ไหมป้าที่เนินไม่มีคนเนินหน้าขวาเนี่ยเราจะขึ้นไปเนินนี้นะถ้าเขามาไล่อ่ะ
ถ้าเข้ามาเนี่ยวิ่งวิ่งไปแถวๆป้าย
พี่พอได้เท่าไหร่แล้ว
หกสิบ
ห้าสิบยัง
เจ็ด
เจ็ดแล้ว
โอเคงั้นโซนเลยงั้นโซนตั้งโซนตั้งโซนไม้ยืนรอบตั้งโซนไม้ยืนรอบตั้งโซนเลย
วันจอดจะเข้านะวันจอดจะเข้าแล้ว
ไม้รอรับเลยรอรับเลย จุ่มไปจุ่มไปรอรับเลยรอรับเลย
กันนะไม่ใช่เล่นนะ
กันนะกันเอาชนชนไม้
ไม้ไม้ไม้
ไม้ชน
ไป
ชนสวย
กันนะกันกัน
กันหน่อยกันหน่อยกอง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 
ไปกองก่อนไปกองก่อน
ไม้อย่านัว
ไปกองก่อนเลย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
กองก่อนเลย
ก่อนตัดกอง ได้ของแล้วได้ของแล้ว
กดผิดกดวายเฉยเลย
นี่เอ็ม
เอ้ยสัตว์พลาดหมูสองรอบ
ชุบอยู่ตรงกลางนะ
นี่ไงดอกสองช้า
ไม่ต้องไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วพอแล้วพอแล้ว
ต้องปั๊มแล้วนะ
ได้แล้วนะเขาได้แล้วนะพี่เขาได้ airdrop นะ
อันนี้ใครเนี่ย
บอกว่าไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะ
เราก็เล่นไปที
โอเค
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เขาก็ไปชุบคนหนึ่งได้ป่ะ
ดอกพลาดก็พลาดจัด
เฮ้ยพี่หลังเข้านะพี่
โอ้ดอกพลาดผมพลาดแบบพลาดจัดจัด
ดึงไว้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 คุบไว้คุบไว้อย่าอย่าอย่าเพิ่งเข้าคุบก่อนลงออกมาก่อนออกมาก่อนคุบไว้ถอยมาเบี่ยงขวาดิรอเพื่อน
เดี๋ยวได้ดูการเล่นของไอ้นี่หน่อย ล้าวล้าน
เอาเอาเอา
ไปไปไปเข้าไปนอนเดี๋ยวไป
ใครเนี่ยเล่นก่อนไปไปเล่นกันดีกว่า
โอเคใจได้จัด
เล่นเล่นดิเล่นดิเดี๋ยวสวยสวยเข้ามาแล้ว
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยผมไม่ต้องเอาแล้วเล่นเลยรอรอคุบรอคุบรอคุบ
หลังหลังรอเพื่อนก่อน
รอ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 วิ่งมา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 
เพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบอยู่ไหนอะ
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับมา
กลับมากลับมากลับมาเลยเลยเลยมามาเลยเลยมาเลยเลยมาเลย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 
โอ้โหก้มต่อหน้าปาก
นะเราได้เปรียบเนินเราได้เปรียบเนินเลยเลย
ชนไปเลยชนไปเลยชนไปเลย
ชนเลยไม้ไม้ชนเลย
มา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 
คุบหน่อยคุบหน่อยแยกเกิน
เน้นเนินนะเน้นเนินนะ
ไหนว่าคนไหนว่าใช้สนับสี่อยากเห็น โอ้โหจริงๆไฟหนัวอย่างนี้หน้าควักสนับสี่ออกมานัวมากเลย
มีคนมา
timing ของการใช้ไอ้นี่
อยากเล่นไหมครับอยากเล่นไหมครับจะชูให้ครับ
พี่แน่นอนพี่ของเขา มาพร้อมอาวุธขึ้นสิบสี่คนเลย แต่ไม่ควักแต่กลับไม่ควักของดีออกมาใช้นี่แหละ ที่เสียดาย นี่
ไปชุบตามมือหน่อยชุบตามมือหน่อย
ตายต้นไม้ผมตายต้นไม้
รวมรวมรีไฟใหญ่
เออล้าวลานรีฟรีเว้ย
พี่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 
มันช็อตรีเล่น
ชุบเดี๋ยวเอิญชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวเอิญชุบเดี๋ยวเอิญชุบออกเลยออกออก
เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมปล่อยชุบฟรีจังอะล้าวลาน <coughs> ล้าวลานปล่อยชุบฟรีจัด เอ้าแล้วคอยหมันไม่เข้าไปปิดคนชุบด้วยยืนโล่งๆ
ไม่ไม่อันนี้
เรียบร้อย โอ้โห เนี่ยรอดได้ไงวะเนาะ
ขวาเขาลีขวาเขาลีขวาเขาลีเอาขวาก่อน
ไปไหนไปไหนมาชุบหน่อยมาชุบชุบ
ล่วง โอ้โหวันช็อตลงทุนรีเล่นเลย ลงทุนจะจัด
ไม่ต้องไปมาไม่ต้อง เล่นกับเพื่อนไว้เล่นกับเพื่อนไว้
เลยตีหิ้วยัดเลยยัดยัดยัดเลยยัดเลยยัดเลย
เอายัดเลยยัดเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไม้ออกไม้ออก
เฮ้ยพี่
มาตามมาตามมา
ก้มต่อหน้าปากเฉย
ชุบไปชุบไปชุบเพื่อน
อ้าวไม่มีใครขึ้นไปปิด one shot ทีนี้ นี่ไงขึ้นไปปิดละ นาทีสี่สิบไม่มีใครได้ละ
ชุบเลย
เนี่ยร้องตื่นเต้นเป็นไม้เลย เออ
ข้างบนมีอีกนะระวังอย่าแยกกันแยก นี่มาเอาพี่
โอ้เฮียตีล่วง เอาแล้ว ดูแล้วยังไงวงก็หายก่อนอย่างนี้ นี่มาเชมาแล้ว
หนูชุบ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  กันกัน
อุ้ยเวียง เอ๊ะ ทำไมฝั่งนี้ใช้หมัดต่อยอ่ะ
ว้า
อ่าสามสิบวิจะปิดทันไหมทีนี้ อุ้ย กระโดดหรือว่าอะไรวะน่ะกระโดด เอาเรามาเฉิดพี่วันนี้ นอนยังไม่ได้นอนเลย วิถีคนนอนน้อยต้องมาเล่น airdrop
แล้วยังเล่นต่อได้ไหมอ่ะ เลยครับ
พอแล้ว
พี่วงหายแล้วไม่วงหายแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อุ้มเขาอุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาไว้ตรงกลาง
คุยกับใครอะคุยกับใครอยู่
โอ้ย
พี่เทรัก